อ่าทีนี้เราก็มาสู่ในส่วนของการโปรโมทโพสต์นะครับอ่าหลายๆคน แหมเริ่มจะแบบโหได้เวลาการยิง ad แล้วใช่ไหมครับอ่าใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบ อ่าทีนี้เราก็มาสู่ในส่วนของการโปรโมทโพสต์นะครับอ่าหลายๆคน แหมเริ่มจะแบบโหได้เวลาการยิง ad แล้วใช่ไหมครับอ่าใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบรีบขนาดนั้น อ่าทีนี้เราก็มาสู่ในส่วนของการโปรโมทโพสต์นะครับอ่าหลายๆคน แหมเริ่มจะแบบโหได้เวลาการยิง ad แล้วใช่ไหมครับอ่าใจเย็นครับอย่าเพิ่งรีบรีบขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ถ้าเราสร้างเพจแล้วเราโปรโมทเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อมีสองแบบครับปัจจุบัน Facebook ค่อนข้างจะ strict มากๆการโปรโมทโพสต์เนี่ยถ้าวันนี้เราแบบสร้างเพจใหม่แล้วเรายิงเลยเนี่ยเราอาจจะโดนการยืนยันบัตรประชาชนได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยอย่างน้อยควรเราต้องเป็นสัก เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับมีการทำ organic post content ไปก่อนแล้วก็เราจะได้ดู Data ด้วยว่า เฮ้ยโพสต์ไหนมันเป็นโพสต์ที่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าวันนี้เรามาถึงปุ๊บเราก็โพสต์เลยหรือโปรโมทโพสต์เลยเนี่ยมันหนึ่งคือมันมีความเสี่ยงที่ เราไม่รู้ว่าโพสต์นั้นมันขายดีหรือเปล่าใช่ไหมครับดังนั้นการที่เรารอดู feedback จากลูกค้าที่เป็นออร์แกนิกก่อนเนี่ยมันคือจุดจุดจุดมุ่งจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับทีนี้สมมติว่าเราถึงเวลาแล้ว เราจะมาโปรโมทโพสต์กัน ทีนี้อย่างนี้ครับการโปรโมทโพสต์เนี่ยพี่ง้วงอยากให้เราเป็น option เสริมหมายความว่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องการโปรโมทโพสต์แต่ว่าจริงๆแล้วในเนื้อหาที่เรียนในคลาสเนี่ย พี่ง้วงและพี่แบงค์เองอะครับเราต้องการจะให้ทุกคนทำการสร้างโฆษณาในตัวจัดการโฆษณาได้เพราะว่าการโปรโมทโพสต์มันเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการยิงโฆษณาทั้งหมดดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่สามารถที่จะคัดกรองลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มันเกิดขึ้นในตัวการจัดการโฆษณา ทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าเริ่มต้นสำหรับเบื้องต้นนะครับเรามาโปรโมทโพสต์กันยังไงพี่ง้วงจะพาทำนะครับอ่ะเรามาดูกัน อ่ะอันนี้เป็นเพจอีกเพจหนึ่งของพี่ง้วงนะครับเป็นเพจตัวอย่างนะฮะสมมติว่าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราขายได้แล้วอ่าเราบอกว่าเราเจอโพสต์ใช่ไหมครับสมมติโพสต์เนี้ย Facebook เองก็มีการช่วยกระตุ้นเข้าถึงมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือเป็นรูปลูกไฟอะไรเงี้ยครับก็ เป็นการประเมินว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ดีครับระดับหนึ่งนะครับเนี่ยเข้าถึงมากขึ้น สมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะอุ้ยอยากจะเอารูปเนี้ยโพสต์จังเลย อ่ะเรามาโปรโมทโพสต์กันนะครับให้เรามาเลือกตรงคำว่าโปรโมทโพสต์ตรงนี้ครับ อันนี้ทำหลังจากที่เราสร้างบัญชีโฆษณาเมื่อบทที่แล้วนะครับอ่าจะได้มีบัญชีในการชำระเงินอะไรเงี้ยครับ เรามาหมดโปรโมทโพสต์ครับเรากดเข้าไปเลย ทีนี้ มันก็จะขึ้นว่าเราต้องการทำยังไงครับนี่ทีนี้ เห็นไหมครับให้เราเลือก อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับ ตรงนี้ต้องการผลลัพธ์แบบไหนอ่า มันจะเป็นค่าอัตโนมัติ หรือเราจะเลือกเองก็ได้ว่าอยากให้คนทักมา หรือให้คนกดไลค์นะครับอ่าทีนี้อ่าเราสามารถเลือกได้ เพิ่มการมีส่วนร่วม หรือเพิ่มจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์เลยนะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกอ่าสมมุติวันนี้เราบอกว่าอยากให้มีคนไลค์เยอะๆอ่าเราก็กดเข้าไปนะครับ บันทึก อ่าทีนี้เราบอกว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครอ่าสมมติกลุ่มเป้าหมายเราตรงนี้นะครับคร่าวๆก่อนเราสามารถจะโปรโมทโพสต์ได้ สินค้าเราคนอายุเท่าไหร่ทานได้ สมมติพี่ง้วงบอกว่าของพี่ง้วงคืออ่าตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปจนถึง หกสิบ เลยอ่าก็สามารถเลือกอันนี้ได้ครับ หรือเราจะสามารถเลือกว่าเอาเฉพาะคนที่ถูกใจเพจของเราก็ได้ ทีนี้อย่างนี้ครับ คนที่ถูกใจเพจของเราเนี่ย ถ้าวันนี้เรามีเพื่อนอยู่แบบไม่เยอะอะสมมติเรามีเพื่อนอยู่ประมาณแค่แบบเพิ่งเปิดเพจเนาะมีคนไลค์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเงี้ยก็ option เนี้ยอาจจะยังไม่ตรงกลุ่มเท่าไหร่ เพราะว่า ถ้าเกิดมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ย ad เราอ่ะมันจะนำส่งไปหาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคน โอกาสในการซื้อมันอาจจะน้อยหน่อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้เรามียอดไลค์เพจหลายหมื่นแล้วหรือเป็นแสนเนี่ย เราจะเลือกยิงไปหาคนที่ถูกใจเพจของคุณเท่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือเพิ่มโอกาสได้ หรือคนที่ถูกใจเพจของคุณและเพื่อนของพวกเขาอ่าและผองเพื่อนนั่นเองก็คือง่ายๆสมมติเมื่อกี้เราบอกว่าเรามีคนที่กดไลค์เพจอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคนอ่าและอันนี้บอกว่าทั้งเขาทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวเพื่อนเขาด้วย หมายความว่าเขาจะมองว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ย มีเพื่อนรวมๆกันทั้งหมดเท่าไหร่ อาจจะแบบ สามหมื่น คน คือคือหมายถึงว่าเอาหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาตั้ง แล้วก็แต่ละคนจะมีเพื่อนกี่คนใช่ไหมครับรวมกันอาจจะ สามหมื่น คน ตรงเนี้ยก็เป็น option ที่ดีขึ้น เพราะว่า สมมติฐานว่า เพื่อนที่ที่ไลค์เพจเราเนี่ย ตัวสมมติพี่ง้วงไลค์เพจอันนี้ใช่ไหมครับ และเพื่อนพี่ง้วงเนี่ยเขามีความน่าจะมีนิสัยใจคอใกล้เคียงกันอ่ะ Facebook มองแบบนี้ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าเราในอนาคตได้เช่นกันนะครับอ่า หรือจะยิงเฉพาะในคนพื้นที่ของคุณก็ได้ เลือกจังหวัด เลือกอำเภอก็ได้ แต่ส่วนตัวว่าถ้าวันนี้สินค้าเราเป็นสินค้าออนไลน์ที่สามารถจะขายได้ทั้งประเทศไทย ก็ สามารถที่จะเลือกอันบนก็ได้ครับ เลือกเฉพาะอายุก็ได้นะครับ ยิงให้ทั่วไทยเลยก็ได้นะฮะอ่ะสมมติพี่ง้วงเขาบอกว่าโอเค กลุ่มพี่ง้วงคือ ยี่สิบถึงห้าสิบ กว่าอ่ะ เราจะปรับสมมติเราปรับนะครับ เรามากดตรงตรงดินสอตรงนี้ครับ แล้วเรามามาสเกลอายุได้ เลือกทั้งหมดก็ได้ เลือกผู้ชายก็ได้ เลือกผู้หญิงก็ได้ สมมติพี่ง้วงบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยขอเป็นผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงจะเป็นชอบทานคอลลาเจนมากกว่าอะไรเงี้ยครับ บอกว่าอายุอ่ะยี่สิบเอ็ดอ่ะพี่ง้วงขอเป็นยี่สิบห้าละกันอ่ะยี่สิบห้าถึงสัก สี่สิบห้าอ่ะ เพราะคิดว่าห้าสิบเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้เล่นหน้าฟีดอะไรเงี้ยครับสมมตินะครับ ประเทศไทย แล้วก็สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดได้ เช่นเราบอกว่า วันนี้เราอยากจะยิง หาคนที่สนใจเรื่องไหนนะครับในเบื้องต้นถ้าเราไม่มีไอเดียเลยเนี่ยอาจจะเริ่มจากสินค้าหรือหรือความสนใจที่ที่มันตรงกับสินค้าเราก็ได้นะครับแต่พี่ก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเลือกความสนใจ ที่มันตรงกับสินค้าเราเนี่ยหนึ่งคือมันถูกกลุ่มก็จริงครับแต่ในในความถูกกลุ่มเนี่ย เราเรายิงได้คนอื่นก็ยิงได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่มีไอเดียอะไรเนี่ยก็สามารถจะเลือกความสนใจที่มันตรงกับสินค้าเราก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราทำไปทำมาปุ๊บแบบพี่วงอยากสนับสนุนให้ทุกคนใช้ความสนใจที่มันใกล้เคียงกันเช่นสมมุติว่าชอบ สมมติสินค้าเราเป็นคอลลาเจนใช่ไหมครับ อาจจะไม่ต้องใช้คำว่าคอลลาเจนก็ได้คนที่ชอบดื่มคอลลาเจนหรือชอบทานคอลลาเจนเขาอาจจะชอบใช้สกินแคร์ด้วยก็ได้หรือเขาอาจจะชอบทานอาหารทะเลด้วยก็ได้คืออะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวในเบื้องถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ง้วงจะมาแบ่งปันนะครับแต่ว่าสมมติว่าเริ่มต้นไม่มีไอเดียเลยเราอาจจะเริ่มจากกลุ่มเป้าหมายหลักหรือเรียกว่า core audience นะครับก่อนก็ได้ครับอ่ะสมมุติว่าพี่ง้วงเป็นคอลลาเจนใช่ไหมครับเราก็จะเลือกคำว่า คอลลาเจน อ่าความสนใจนะครับกดเข้าไป อ่าก็จะบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเข้าถึงแปดล้านห้าแสนคนนะครับก็คือทั้งประเทศไทยนะครับอ่าเฉพาะ เฉพาะผู้หญิงอ่าที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ชอบคอลลาเจนนะครับดังนั้นสมมุติเราบอกว่าเรามีไอเดียแล้วเออเฮ้ยเราทำอย่างนี้แหละงั้นเราก็กดคำว่า บันทึกกลุ่มเป้าหมายครับตรงนี้บันทึกก่อนปึ้ง เสร็จปุ๊บอ่าเราก็มาเลือกว่าเราจะยิง ad กี่วันใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือการทำโปรโมทโพสต์นะครับอาอาจจะคนละส่วนกับการทำตัวจัดการโฆษณาแต่พี่ง้วงอยากให้ทุกคนอันนี้คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเป็นเป็นเป็น first first ad เป็น first อ่าเป็น ad ตัวแรกของเพจเราอันเนี้ยได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเริ่มทำความคุ้นชินไปเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะ พี่ง้วงจะให้เราไปทำในตัวจัดการโฆษณานะครับอ่าสมมติว่าเราบอกเอาเท่าไหร่ดีเอางบอ่าสมมติเอาห้าวันห้าวันคือห้าร้อยบาทอันเนี้ยมันคืองบประมาณทั้งหมดนะครับหมายความว่าถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นห้าวันและตรงนี้เป็นห้าร้อยหมายความว่าเราจะยิงเฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยบาท โอเคไหมครับแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยพี่ง้วงจะเอางบวันละห้าร้อยบาทเลย ยิงกี่วันครับ ยิงห้าวันก็ได้ถ้าจะเอางบ ถ้าบอกว่าอยากให้แต่ละวันยิงด้วยเงินห้าร้อยบาทเป็นเป็นเวลาห้าวันดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งห้าร้อยบาทห้าวันก็คือ สองพันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับตรงนี้เราต้องมาสเกลเอง เห็นไหมฮะ อ่าอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าอันนี้ความหมายคือเราจะใช้เวลาเงินทั้งหมดอะเรามี budget อยู่ สองพันห้าร้อย โดยเราจะยิงออกไปประมาณ ห้า วัน ดังนั้น สองพันห้าร้อย หาร ห้า ได้วันละ ห้าร้อย โดยปกตินะครับอ่าแต่ถ้าเราบอกว่า งั้นเอาวันละร้อยพอแล้วกัน เราก็ย่อลงมาเหลือ ห้าร้อย นะครับอ่าแต่ทีเนี้ยพี่งวงไม่อยากให้ย่อลงไปเหลือแบบวันละแบบสามสิบ บาทอะไรเงี้ยมัน ad มันจะถูกไปแล้วมันจะไม่นำส่งครับ กลายเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยเงี้ยแต่ว่าเสียเงินจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าปัจจุบันนะครับ แนะนำว่าถ้าเราจะยิงโฆษณาจริง อยากจะใช้ขั้นต่ำเนี่ย พี่ส่วนตัวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทต่อวันนะครับ มันจะได้เห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยนะฮะอ่าสมมติเราบอกว่างั้นเริ่มต้นพี่เริ่มต้นวันละร้อยแล้วกันอ่าก็ห้าวันห้าร้อยโอเคไหมครับ ก็โอเคถ้าเป็นอย่างนี้นะอ่ะเราก็เลือก ตรงเนี้ยอ่าเริ่มต้นถ้าเกิดสมมติว่าของคนเริ่มต้นเนี่ยตรงนี้ เราปล่อยไว้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ Facebook Instagram อ่า Pixel ถ้ายังไม่มีอันนี้จะเป็นเรื่องของการการ scale หรือการทำ Advanced นะครับ ก็สำหรับเราเริ่มต้นเลย ตรงนี้เรายังไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่เป็นไรครับอ่า วิธีการชำระเงินนะครับ เสร็จปุ๊บ เราเลือกเสร็จปุ๊บอ่าเราเลือกกด promote post ได้เลย โดยตรงนี้จะมีค่า status บอกคร่าวๆนะครับว่าเออคนที่เข้าถึงต่อวันเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณสักสี่ร้อยกว่าคนถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ อันนี้เป็นค่าประมาณการไม่ใช่ค่า fix นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเออการมีส่วนร่วมกับโพสต์คือผลลัพธ์ เมื่อกี้เราเลือกคำว่า การมีส่วนร่วมใช่ไหมครับอ่าดังนั้นตรงเนี้ยก็เฉลี่ยแล้วจะมีสักประมาณสักร้อยถึงสามร้อยอันร้อยถึงสามร้อยส่วนร่วมก็คืออาจจะมีคนไลค์คนเม้นต์คนแชร์อะไรเงี้ยหนึ่งร้อยถึงสามร้อย action นะครับอ่าเป็นค่าประมาณการนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเราดูค่าเสร็จปุ๊บโอเคหลักๆพี่ก็อยากให้ดูตรงนี้ครับก็คือใช้เงินเท่านี้นี่เงินทั้งหมดนะไม่ใช่เงินต่อวันเงินก้อนทั้งทั้งหมดหารกี่วันอ่า ห้าร้อยหารห้าก็ได้วันละร้อยนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมารู้ว่า ค่า ad เราเป็นยังไงสมมติพี่บอกว่างั้นขอวันละสองร้อยแล้วกันอ่าอย่างเงี้ย งบทั้งหมด หนึ่งพัน บาท ในจำนวนเวลาห้าวันก็กับเฉลี่ยแล้ววันละสองร้อยบาทเออพี่งงก็คือรับได้วันละสองร้อยบาทเองใช่ไหมครับอ่า เราก็สามารถจะกด promote post ได้เลยนะครับอีกอันนึงสำหรับมือใหม่ตรงนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะว่าเราใส่พันใส่ สองพัน แล้วมันตัดเงินเหมือนเราซื้อของแบบออนไลน์อ่ะ อันนี้มันคือระยะห้าวันหมายความว่าเงินเราจะถูกค่อยๆฉีดออกไปใช้วันละ เท่านั้นหมายความว่าอันนี้ถ้าเกิดงบพันหนึ่ง ในห้าวันหมายความว่าถ้าเราปล่อย ad ไปครบห้าวันเราจะเสียประมาณพันพันหนึ่งบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไม่ใช่หมายความว่ากดโปรโมทปุ๊บเสียเงินพันหนึ่งไม่ได้เป็นการรูดบัตรเครดิตนะครับอ่ามันคือระยะเวลาที่มันจะใช้มันคืองบที่เราตั้งไว้อ่าดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแบบ เสียพันหนึ่งเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเสียต่อห้าวันนะครับครบห้าวันแล้วเดี๋ยวมา อ่าถึงจะชำระเงินนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วเรากด promote post ได้เลยครับ พอ เนี่ยครับ promote post เสร็จปุ๊บ อ่า พอเราโปรโมทเสร็จใช่ไหมครับอ่า มันก็จะมีการทดตรวจตรวจสอบกันว่า ad เรามัน ถูกกดไหมอะไรเงี้ยครับมันก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับพอถึงระหว่างการตรวจสอบปุ๊บเนี่ยเราก็จริงๆแล้วตรงนี้เราก็ ปล่อยได้แล้วครับเดี๋ยวถ้ามันอนุมัติปุ๊บมันจะส่งอีเมลมาว่า โฆษณาคุณได้กำลังเผยแพร่อยู่อะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรครับ นี่ก็คือการโปรโมทโพสต์นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์ว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูผลลัพธ์อะไรยังไงตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบทต่อไปได้เลยนะครับ